มาค่ะ กินข้าว กินข้าวที่เมืองไทยค่ะ มาถึงบ้านปลอดภัย <laughs> เอ่อ ไม่หลับไม่นอนค่ะทุกคน ก็เลยต้องกินข้าวก่อน แต่อาบน้ำแล้ว มาด้วยค่ะ ซุปซุปมะเขือ อันนี้หมกหน่อไม้เนาะ มา อยากนอนก็อยากนอนอยู่ตอนนี้ เพราะว่าที่อเมริกาก็ค่อนค่อนสว่างเนาะลิซ่าก็เอออยู่ทั้งวันทุกคนไม่นอน หมกหน่อไม้ จะกินอาหารตัวก่อนอาทิตย์หนึ่ง กินไปแล้ว กินไปแล้วแหละคำหนึ่งเอ่อ หน้าบ้านมีคนมาก็เลย ก็เลยต้องหยุดก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ง่วงนอนแต่ไม่นอน กะว่ากินข้าวเสร็จก็จะไปนอนค่ะทุกคน มาก็ทำความสะอาดบ้านจนสว่าง บวบกะว่าจะซื้อมาแกงเห็ดค่ะทุกคน โอ้หลายเมนูรอคิวอยู่ หลายเมนูรอคิว กินอาทิตย์หนึ่ง พออาหารบ้านเรา คำใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อ จะกินยังไงเนาะทีนี้เนาะ มาหากินคำใหญ่ ง่วงเหงาหาวนอน มาก็เหนื่อย เดินทางคนเดียวกับทุกคน เที่ยวนี้ ต่อเครื่องสามสามเครื่อง เดินทางทีไรก็ตื่นเต้นทุกที แต่เที่ยวนี้ง่ายกว่าที่คิดไว้ <laughs> ง่ายกว่าที่คิดไว้ เที่ยวนี้ไปต่อเอ่อต่อเครื่องที่เอ่อกาตาร์นะคะทุกคน กาตาร์ก็มาเมืองไทย สนามบินโลฮาใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดเด้อ ผิดถูกก็ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยไปต่อเครื่องที่โน่นค่ะทุกคน <laughs> แต่ง่ายกว่าที่คิดไว้ มาจากบอสตันไปที่กาตาร์ กาตาร์มา บ้านเรา แต่ก็ขึ้นจากสนามบินเมืองที่เราอยู่ไปบอสตันเนาะสามเที่ยว สามเที่ยวค่ะทุกคน แซ่บแล้วค่ะเด้อนี้ <laughs> มัน ไม่รู้จะกินอะไรมั่ง หมกหน่อไม้ก็อร่อย ว่าจะนอนที่คอนโด ก็ไม่ได้นอนค่ะทุกคนเพื่อนบ้านไปรับถึงสนามบิน ก็เลย ต้องมากับเขา ทีแรกก็ ไม่อยากมาดอก เกรงใจเขา เขาไปรับถึงสนามบินมาก็มา ก็เลยต้องมา ลงเครื่องเสร็จทุ่มกว่า ทุ่มกว่าเนาะลงเครื่อง ก็เลยต้องมาหัวหินเลย มาก็เหนื่อยค่ะทุกคน เหนื่อย เหนื่อยเครื่อง เหนื่อย <laughs> เหนื่อย ง่วงนอนด้วย มันใช้เวลานานเนาะ ตีสองตีสามก็ไม่นอนค่ะทุกคน <laughs> จะต้องเอาให้ไอ้ง่วงจริงๆถึงจะนอน พูดถึง ถ้างั้นไม่นอน ไปไปอะไรนะ แมคโครตั้งแต่หกโมงเช้า ไปซื้อน้ำ มาก็ยังไม่ได้นอนเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ซุปมะเขือ ใส่ปลานิลนะเนี่ย หมกหน่อไม้ ใส่หมูสามสามชั้น <coughs> ใส่ไปเฉยๆ ไม่อย่างเนาะเนาะ อาทิตย์หนึ่งเนาะถึงจะถึงจะเข้าที่อะค่ะทุกคน ไปแล้วค่ะ ว่าจะว่า <laughs> อ่าต้มบวบสองลูก ไปค่ะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วนะคะ